วันนี้พบกับ รายการศรีสะเกษกันเองมาครับพี่น้อง วันนี้จะมาสาธิต การ ปักชำมะนาวนะครับ ด้วยวิธีการควบแน่น นะครับ มาดูกันเลยครับ อุปกรณ์นะครับ มีขวด ขวดพลาสติกเก่านะครับ ที่ ไม่ใช้แล้วนะครับขวดน้ำดื่มก็มาตัดออกนะครับ มีช้อนปลูก นะครับ แล้วก็ ดินนะครับ ที่เราเตรียมไว้ เป็นดินทราย นะครับ มีคัตเตอร์ แล้วก็ กรรไกรตัดกิ่ง นะครับ อุปกรณ์นะครับ ยางยืดนะครับยาง หนังยางนะครับ แล้วก็ ถุง ถุงยางนะครับยืดอกหกถุงครับผม แล้วก็ น้ำยาเร่งรากนะครับอันนี้เป็นสูตร ที่เราทำเองนะครับเดี๋ยวคลิปถัดไป จะมาเผยสูตร นะครับสูตรน้ำยาเร่งรากที่เราทำเองนะครับ ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง นะครับ ก่อนอื่น นะครับก็ นำดินที่เราเตรียมไว้นะครับ ใส่ แน่นพอสมควรแล้วนะครับ ได้เต็มนะครับ แล้วก็ กิ่งพันธุ์มะนาว นะครับอันนี้เป็น ต้นพันธุ์ที่บ้านนะครับ เป็นมะนาวแป้นลำไพนะครับ พันธุ์นี้จะ ลูกดกแล้วก็ออกลูกตลอดทั้งปีนะครับ แล้วก็ก่อนอื่นมาทำการแต่งแต่งกิ่งนะครับแต่งใบออก นะครับเพื่อลดการคายน้ำ ตัดออกนะครับ ผมเอาออกหมดเลยนะครับ ให้แตกใหม่เลยนะครับ ทีนี้ก็ แช่นะครับ แช่ไว้ นะครับเอาแช่ไว้ในน้ำยา สักครู่หนึ่งนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับแล้วก็จะมา ปักชำนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ก็ แช่เสร็จแล้วนะครับ เตรียมกิ่งพันธุ์มา เสียบนะครับปักชำ นะครับ ปักลงไปเลยนะครับ กดให้แน่นนะครับ กดให้แน่น เสร็จแล้วก็เอา ถุง มาครอบนะครับ ถุงพลาสติกมาครอบ นะครับ
มากันบ่ละพอ
แล้วก็ยางยืด รัด เสร็จแล้วนะครับก็ มารอดูกันว่า รากจะงอกไหม ครับ มาดูอีกต้นนะครับ ปักเสียบไปเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ มาดูกัน ก็รอ ติดตามนะครับในคลิปถัดไปว่า ต้นมะนาวที่เราปักชำ รากจะงอกไหมครับขอติดตามครับผม